ชอบเสียงตอบข้อความทำไงครับ
Enemy backup showed up.
เสียงตอบ Siri เหรอครับ ผมเพิ่งทำเมื่อคืนนะครับ
Shot one kill.
โปรแกรม มันมีโปรแกรมช่วยอยู่ครับ
Gonna toss a grenade. All clear here.
That'll show 'em.
All clear here.
ผมลองตรีมแล้วกระตุกยับครับ ห้าร้อยห้าสิบห้า
อ๋อ ตั้งตั้งภาพให้มันไม่ต้องเอาชัดมากครับ ตั้งภาพแบบต่ำๆน่าจะ stream ได้อยู่ครับ